สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ หลายเมนูนะคะ ส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้อาหารอร่อยนั่นก็คือน้ำจิ้มนะคะ วันนี้นะคะนุกมาชวนทำน้ำจิ้มข้าวหมกไก่นะคะ ซึ่งน้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ จะทำให้คุณไม่เลี่ยนนะคะ เหมือนร้านดังหลายๆร้านนะคะ เรากินข้าวหมกไก่แล้วย่อยง่ายด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือ
หลังจากที่นุกไปเด็ดมาเรียบร้อยแล้วนะใบสะระแหน่ก็คือที่นุกปลูกเองนะคะ ทีนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ โดยที่เราจะต้องเด็ดใบสะระแหน่นะ นุกก็จะใช้กรรไกรนะคะ ในการทำ เพื่อความรวดเร็วนะหรือใครจะเอาใช้มือก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเด็ดใบสะระแหน่กันไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เราจะเด็ดกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนอื่นกันค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะ โดยที่นุกจะเตรียมนะคะ ใบสะระแหน่เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ พริกนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครมีพริกที่เป็นพริกสีเขียวๆเยอะ ใช้พริกเขียวดีกว่านะคะ เพราะน้ำจิ้มนะคะ มันต้องแบบออกสีเขียวๆนะไก่นะคะ แล้วก็กระเทียมไทยนะคะ แล้วทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ของน้ำตาลทรายนะคะ ก็ประมาณ3/4ถ้วยตวงนะคะ ค่ะ ก็น้ำส้มสายชูนะคะ1/2ถ้วยตวงค่ะ ใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะคะ ให้พวกนี้ละลายหมดนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ตั้งไฟนะคะ และพอมันละลายเรารีบเอาลงเลยนะ พอแค่น้ำตาลทรายละลายก็หยุดนะคะ หลังจากนี้นะคะ ให้ใส่เกลือนะคะ3/4ช้อนโต๊ะนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หยุดเลยนะคะ แล้วพักส่วนนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนต่อไปกันค่ะ หลังจากนั้นเรามาปั่นกันนะคะ ก็ใช้นี่แหละค่ะ ที่ปั่นเนี่ยจะง่ายมากนะ ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ใครจะไม่มีที่ปั่นก็ต้องตำเอานะแต่นี่แบบแม่บ้านยุคใหม่ สะดวกสบายนะคะ นิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเทกันนะก็ทำได้นะคะบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ได้น้ำจิ้มข้าวหมกไก่กันแล้วนะคะ
เป็นไงมั่งคะสำหรับสูตรน้ำจิ้มข้าวหมกไก่นะคะบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยและเด็ดจริงๆนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุกด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ